สวัสดีค่ะ ประเด็นที่สะเทือนวงการไอทีแล้วก็ส่งท้ายปลายปีแบบนี้คงไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการควบรวมกิจการของ TOT และ CAT 2 หน่วยงานที่เป็นยักษ์ใหญ่ทางด้านโทรคมนาคมในประเทศไทยมาอย่างช้านาน วันนี้จะมีความคืบหน้ามาให้ทุกคนได้ดูก่อนการเปิดบริษัทในชื่อของ NT จะเป็นไปอย่างไร หลังจากที่มีการประกาศควบรวม CAT กับ TOT ให้กลายเป็น NT หรือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลแถลงถึงความคืบหน้าว่าจะจดทะเบียนตั้งบริษัทใหม่ NT แน่นอนในวันที่ 7 มกราคม ปี 2021 พอเกิดการควบรวมบริษัทใหญ่แบบนี้ปัญหาที่ตามมาคือเรื่องการวางโครงสร้างการบริหาร โดยที่ต้องสรรหาและแต่งตั้งบอร์ดบริหารให้เสร็จภายในสิ้นปี 2020 พอ 2 บริษัทควบรวมกันเป็น 1 จะกลายเป็นบริษัทที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในแง่ศักยภาพ เพราะเท่ากับว่าเขาจะมีโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสารครบวงจรในประเทศไทย รวมถึงถือครองคลื่นความถี่ 6 ย่านจำนวน 600 เมกะเฮิรตซ์เพื่อให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่และ 5G ซึ่งนำมาด้วยบริการและรูปแบบการสร้างรายได้ใหม่ๆ ที่จะสามารถเทียบชั้นเอกชนได้เลยล่ะค่ะ เราดูกันต่อไปนะคะว่า NT นั้นน่าจะมีภารกิจในการทำให้ความเจริญของการสื่อสารในประเทศไทยนั้นก้าวหน้ากันได้อย่างก้าวกระโดดจริงๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ